ฝนตกหนักจนถนนแคบๆกลายเป็นแอ่งน้ำสกปรกเด็กชายยากจนคนหนึ่งก้มหน้าคุ้ยถังขยะ เพื่อหาเศษอาหารเหมือนทุกคืนกลิ่นเหม็นชื้นกับความหนาวเป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยดีเสียงเมืองยามดึกเต็มไปด้วยไซเรนไกลๆ และเสียงรถที่แล่นผ่านโดยไม่สนใจใครแต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังแทรกเข้ามาเป็นเสียงที่ไม่เข้าพวกเสียงปืนที่ดังสั้นและแหลมจนทำให้หัวใจเขากระตุกเด็กชายเงยหน้าขึ้นโดยสัญชาตญาณเห็นเงาคนวิ่งหนีผ่านมุมตึกก่อนจะมีร่างหนึ่งล้มลงกระแทกพื้นไม่ไกลจากเขาเลือดสีเข้มกระจายบนพื้นปูนเปียกฝนชายคนนั้นสวมสูทเรียบหรูที่ตอนนี้เลอะเทอะ จนดูแปลกตาเด็กชายไม่รู้ว่าเขาคือใครรู้เพียงว่าลมหายใจของชายแปลกหน้ากำลังขาดห่วงช่วยด้วยเสียงแผ่วเบาหลุดออกมาพร้อมเลือดที่ไหลจากมุมปากเด็กชายลังเลเพียงเสี้ยววินาทีโลกทั้งใบเคยสอนเขาว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนรวยหรือคนมีอำนาจเพราะมันมักจบลงด้วยความเจ็บปวดของคนจนแต่ดวงตาที่เบิกกว้างด้วยความกลัวนั้นทำให้เขานึกถึงคืนหนึ่งในอดีตคืนที่เขาเรียกหาแม่แล้วไม่มีใครหันกลับมาเด็กชายถอดเสื้อเก่าขาดๆของตัวเองออกมากดลงบนแผลอย่างไม่รู้วิธีที่ถูกต้องเลือดอุ่นซึมผ่านนิ้วมือที่สั่นเทาเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาอีกครั้งเขามองซ้ายขวาเห็นปลายตรอกมืดสนิทเด็กชายใช้แรงทั้งหมดลากร่างหนักอึ้งของชายชราเข้าไปหลบหลังร้านที่ปิดตายฝนยังคงตกไม่หยุดราวกับต้องการกลบทุกอย่างให้เงียบหายเขาคุกเข่าลงหายใจถี่มือเปื้อนเลือดสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ชายชราพยายามเอื้อมมือมาจับแขนเขานิ้วเย็นเฉียบผิดปกติอย่าบอกใครเสียงนั้นแหบพร่าแต่แฝงด้วยอำนาจที่แม้ใกล้ตายก็ยังไม่จางหายเด็กชายพยักหน้าโดยไม่รู้ว่ากำลังรับปากอะไรเขาควักโทรศัพท์เก่าที่เก็บได้จากถังขยะมันไม่มีซิมไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่ยังโทรออกได้ในกรณีฉุกเฉินเขากดหมายเลขด้วยมือที่เปื้อนเลือดเสียงปลายสายตอบรับเหมือนเสียงจากโลกอีกใบเขาบอกตำแหน่งด้วยคำพูดสั้นๆก่อนจะวางสายทันทีเวลาผ่านไปช้าเหมือนถูกยืดออกเสียงลมหายใจของชายชราดังไม่สม่ำเสมอ เด็กชายพยายามกดแผลแน่นขึ้นทั้งที่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้นานแค่ไหนไฟหน้ารถคันหนึ่งสาดเข้ามาในตรอกตามด้วยอีกคันเสียงประตูรถดังปังผู้ชายในชุดดำกรูเข้ามาอย่างเป็นระบบสายตาของพวกเขาไม่ใช่สายตาของตำรวจหรือคนธรรมดาแต่เป็นสายตาของคนที่คุ้นเคยกับความรุนแรง เด็กชายถอยหลังโดยอัตโนมัติใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกชายคนหนึ่งชะงักเมื่อเห็นเขามือที่กำลังจะชักปืนหยุดลงเมื่อชายชราขยับนิ้วเล็กน้อยเป็นสัญญาณพวกเขารีบยกตัวชายชราขึ้นเปลรถพยาบาลมาถึงในเวลาเดียวกันแต่คนในชุดดำกลับเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดไม่มีใครถามชื่อเด็กชายไม่มีใครสนใจว่าเขาเป็นใครในความวุ่นวายนั้นเด็กชายถอยออกมาทีละก้าวก่อนจะหายไปในเงามืดของตรอกเหมือนทุกคืนที่ผ่านมาเสื้อของเขาเปื้อนเลือดมือยังสั่น แต่หัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดเหมือนเพิ่งทำอะไรบางอย่างที่ใหญ่เกินตัวเช้าวันถัดมาข่าวดังสะเทือนเมืองมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งรอดชีวิตจากการลอบสังหารอย่างหวุดหวิดภาพคฤหาสน์หรูรถหุ้มเกราะ และกาดติดอาวุธปรากฏเต็มหน้าจอเด็กชายยืนดูหน้าจอโทรทัศน์ในร้านขายของเก่าใบหน้าชายชราบนจอคือคนเดียวกับที่เขาลากหลบฝนเมื่อคืนก่อนไม่มีใครรู้ว่าเด็กข้างถนนคนหนึ่งคือคนที่หยุดเลือดไว้ด้วยเสื้อขาดไม่มีใครรู้ว่าการตัดสินใจเพียงไม่กี่วินาทีในตรอกมืดได้ผูกชะตาของเด็กชายเข้ากับโลกของอำนาจเงินตรา และความลับที่ไม่เคยปรากฏบนหน้าข่าว รถสีดำคันยาวจอดสนิทหน้าตรอกแคบในเช้าหม่นเด็กชายยากจนที่ยังนั่งกอดเข่ากินข้าวถุงราคาถูกเงยหน้าขึ้นเมื่อเงาของรถบังแสงแดด เสียงเครื่องยนต์เงียบลงอย่างพร้อมเพรียงประตู เปิดออกชายสามคนในชุดสูทก้าวลงมาท่าทางของพวกเขาไม่เหมือนคนที่หลงทางดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบๆอย่างคุ้นเคยกับพื้นที่สกปรกแห่งนี้ นาทีหนึ่งในนั้นเอ่ยชื่อเขาอย่างมั่นใจ หัวใจเด็กชายกระตุกชื่อของเขาแทบไม่เคยมีใครเรียกถูกใช้แค่ในเอกสาร โรงเรียนที่เขาไม่เคยได้เรียนจนจบเขาถอยหลัง โดยสัญชาตญาณสายตาเหลือบมองทางหนี แต่ชายอีกคนขยับเข้ามาขวางอย่างสุภาพเกินจริง เราไม่ได้มาทำร้าย เสียงนั้นเรียบ และเย็น เราแค่อยากพานายไปพบคนคนหนึ่ง นาทีส่ายหน้าความทรงจำของคืนนั้นผุดขึ้นมาภาพเลือดฝน และดวงตาที่ใกล้ตายเขารู้สึกว่าการช่วยชีวิตครั้งนั้นกำลังไล่ตามเขามาในที่สุดมือหยาบกร้านกำแน่นขาแข็งจนแทบก้าวไม่ออก รถแล่นออกจากตรอกเงาตึกสูงค่อยๆกลืนภาพบ้านสังกะสี และร้านเก่าที่เขาคุ้นเคยถนนกว้างขึ้นสะอาดขึ้นโลกนอกตรอกดูเหมือนอีกประเทศหนึ่งนาทีนั่งเงียบมองมือของตัวเองที่ยังมีรอยแผลจากกระจกแตกชายข้างๆไม่พูดอะไรแต่สายตาไม่เคยละจากเขาคฤหาสน์ตั้งอยู่หลังประตูเหล็กสูงกาดติดอาวุธยืนเรียงเป็นแถวทุกอย่างเงียบเกินไปราวกับโลกถูกสั่งให้หยุดเคลื่อนไหวนาทีถูกพาเข้าไปในห้องกว้างผนังหินอ่อนเย็นเฉียบชายชรานั่งอยู่กลางห้องบนเก้าอี้ล้อเลื่อนสายตานั้นทำให้นาทีหยุดหายใจชั่วขณะเด็กคนนั้นชายชราพูดเสียงต่ำคนที่อยู่ในตรอกไม่มีคำขอบคุณไม่มีรอยยิ้มมีเพียงการประเมินค่าเหมือนมองหมากบนกระดานชายชุดสูทคนหนึ่งยื่นแท็บเล็ตให้บนหน้าจอคือภาพจากกล้องวงจรปิดภาพเด็กชายลากร่างชายชราหลบฝนภาพมือเปื้อนเลือดภาพการหายตัวไปในความมืดเราตามหานายไม่ยากอีกคนพูดเพราะไม่มีใครเห็นนายเป็นใครประโยคนั้นแทงใจนายทีลึกกว่าคำขู่ใดๆผนังด้านหนึ่งเลื่อนออกอย่างเงียบเชียบเผยห้องลับที่เต็มไปด้วยจอภาพแผนที่โลกเส้นข้อมูลเคลื่อนไหวราวกับเส้นเลือดเงาสะท้อนของสัญลักษณ์สีดำรูปดวงตาปรากฏบนพื้นหินอ่อนนี่ไม่ใช่บริษัทชายชรากล่าวไม่ใช่รัฐบาลและไม่ใช่กลุ่มอาชญากรเขาอธิบายด้วยน้ำเสียงราบเรียบเหมือนเล่าเรื่องอากาศองค์กรที่ไม่มีชื่อไม่มีตัวตนในเอกสารใดควบคุมการตัดสินใจของคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกตั้งแต่ค่าเงินสงครามไปจนถึงการล่มสลายของผู้นำประเทศทุกอย่างถูกขับเคลื่อนจากเงามืดนาทีฟังเหมือนกำลังฟังนิยายที่ไม่ควรมีอยู่จริง แต่ภาพบนจอไม่เปิดโอกาสให้เขาปฏิเสธใบหน้าคนดังนักการเมืองมหาเศรษฐีปรากฏ และหายไปตามคำสั่งที่แสดงบนหน้าจอเหตุผลที่นายอยู่ที่นี่ชายชราพูดช้าๆไม่ใช่เพราะความบังเอิญแฟ้มเอกสารถูกวางลงบนโต๊ะ ตรงหน้าภาพถ่ายหญิงสาวคนหนึ่งทำให้นาทีมือสั่นใบหน้าที่เขาจำได้จากความทรงจำเลือนรางแม่ของเขาในภาพนั้นเธอยืนอยู่หน้าสัญลักษณ์เดียวกับที่อยู่บนผนังเธอเป็นหนึ่งในเราชายชรากล่าว และเธอทรยศอากาศในห้องหนักอึ้งนาทีรู้สึกเหมือนพื้นกำลังเอียงเอกสารระบุชื่อวันเกิดสถานที่ทุกอย่างตรงกับตัวเขาอย่างน่ากลัวแม่ไม่ได้ทิ้งเขาเธอพยายามซ่อนเขาออกจากเงานี้องค์กรต้องการผู้สืบทอดเสียงชายชุดสูทดังขึ้น และเลือดของนายทำให้ระบบทั้งหมดเปิดรับนาทีเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยคำถามความกลัว และความโกรธปนกันเขาเป็นแค่เด็กข้างถนนแต่โลกใบนี้กลับกำลังดึงเขาเข้าไปในวงจรที่ไม่มีทางถอยเสียงประตู ห้องลับปิดลงเบาๆราวกับตัดขาดทุกทางหนีเงาของสัญลักษณ์สีดำทาบทับบนตัวเขาอย่างช้าๆเอกสารถูกเปิดออกทีละหน้าเสียงกระดาษเสียดสีกันดังชัดในห้องที่เงียบเกินไปนาทีจ้องมองตัวอักษรที่เรียงรายอย่างเป็นระเบียบทั้งชื่อวันเวลาลายเซ็น และตราประทับที่เขาไม่เข้าใจแต่ทุกอย่างกลับพุ่งตรงมาที่ชีวิตของเขาอย่างแม่นยำราวกับมีใครบางคนเขียนเส้นทางนี้ไว้ก่อนที่เขาจะเกิดเสียอีกภาพถ่ายใบหนึ่งถูกดันมาอยู่ตรงหน้าเป็นภาพผู้หญิงในวัยสาวดวงตาแข็งกร้าวแต่แฝงความอ่อนล้าเธอสวมเสื้อสีเข้มยืนอยู่ในห้องเดียวกับสัญลักษณ์ดวงตาแห่งเงาใบหน้านั้นคือใบหน้าที่เขาเห็นในความฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม่ของเขาผู้หญิงที่หายไปในคืนฝนตกเมื่อหลายปีก่อนเธอไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุชายชุดสูทพูดเรียบเธอตายเพราะการเลือกคำพูดนั้นทำให้นาทีหายใจติดขัดความทรงจำที่เคยพร่าเลือนเริ่มชัดขึ้นคืนที่แม่ปลุกเขากลางดึกเสียงรถที่จอดหน้าบ้านไม้ผุพังการวิ่งหนีโดยไม่รู้จุดหมายและคำสั่งสุดท้ายที่เธอพูดด้วยเสียงสั่นว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นห้ามเชื่อใครง่ายๆบนจอภาพปรากฏวิดีโอขาวดำแม่ของเขานั่งอยู่ตรงข้ามชายชราที่ตอนนี้นั่งอยู่ไม่ไกลจากเขาในห้องนี้ใบหน้าของเธอ เต็มไปด้วยความดื้อดึงมือกำแน่นบนตักเหมือนกำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญองค์กรนี้ต้องการเด็กเสียงแม่ในวิดีโอพูดแต่เด็กคนนั้นไม่ควรเติบโตในเงาแบบนี้ชายชราในวิดีโอเอนหลังสีหน้าเย็นชาเด็กคนนั้นไม่ใช่ของเธอคนเดียวภาพตัดไปยังรายงานข่าวสั้นๆหญิงนิรนามเสียชีวิตจากเหตุเพลิง ไม่มีการสืบสวนไม่มีคำถามนาทีรู้สึกเหมือนนอกถูกบีบจนเจ็บปวดเขาไม่เคยรู้ว่าความเงียบในชีวิตของเขาถูกซื้อไว้ด้วยชีวิตของแม่เธอพยายามพานายออกไปจากระบบชายชราตัวจริงพูดขึ้นเธอลบข้อมูลซ่อนร่องรอย และยอมตายเพื่อให้แน่ใจว่านายจะไม่ถูกตามเจอนาทีเงยหน้าขึ้นน้ำตาไม่ไหลแต่สายตาสั่นไหวความโกรธปะปนกับความสูญเสีย จนแยกไม่ออกเขาอยากตะโกนอยากทำลายทุกอย่างตรงหน้า แต่ห้องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อกลืนกินอารมณ์ของคนให้เหลือเพียงความว่างเปล่า แฟ้มอีกเล่มถูกเปิดออกเป็นแผนผังสายเลือดชื่อคนมากมายเชื่อมโยงกันด้วยเส้นบางๆชื่อแม่ของเขาอยู่ตรงกลางเส้นหนึ่งเชื่อมมาหาเขาโดยตรง ผู้สืบทอดไม่ได้ถูกเลือกจากความสามารถชายชุดสูทอธิบายแต่จากสายเลือดและการยอมรับของระบบเขาถูกพาไปยังห้องทดสอบเครื่องจักรโลหะเย็นเฉียบเชื่อมต่อกับข้อมือ และขมับหน้าจอแสดงคลื่นข้อมูลที่เขาอ่านไม่ออกเสียงเครื่องดังสม่ำเสมอเหมือนชีพจรของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ภาพในหัวของเขาพุ่งทะลักออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ถนนเปียกฝนถังขยะมือเปื้อนเลือดใบหน้าแม่ในคืนสุดท้ายทุกอย่างถูกร้อยเข้าด้วยกันเป็นเส้นเดียวระบบตอบสนองทันทีตัวเลขเปลี่ยนสีเสียงเตือนดังขึ้นเบาๆการเชื่อมต่อสมบูรณ์ใครบางคนพูดนาทีรู้สึกเหมือนมีบางอย่างถูกปลดล็อกความรู้สึกแปลกประหลาดไหลผ่านร่างกายไม่ใช่พลังแต่เป็นการรับรู้เขามองเห็นรูปแบบในความโกลาหลเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งที่เคยดูไม่เกี่ยวข้องกัน เขาถอดสายออกด้วยมือสั่นๆเงยหน้าขึ้นมองสัญลักษณ์ดวงตาแห่งเงาที่ฉายบนผนังมันไม่ใช่แค่เครื่องหมายอีกต่อไปแต่มันเหมือนกำลังมองตอบกลับมาเธออยากให้นายมีทางเลือกชายชราพูดช้าๆแต่โลกของเราไม่เคยมีทางเลือกจริงๆนาทีหลับตาลงภาพแม่ซ้อนทับกับภาพเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่หลังเปลือกตา ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ตลอดชีวิตกำลังรัดแน่นรอบตัวเขาเหมือนห่วงโซ่ที่มองไม่เห็น และทุกลมหายใจทำให้มันกระชับขึ้นอีกเล็กน้อย แสงไฟในห้องประชุมสว่างขึ้นช้าๆนาทีนั่งอยู่ตรงกลางโต๊ะยาวที่ทำจากหินสีดำผิวเรียบเย็นจนรู้สึกได้แม้ผ่านเสื้อผ้าเก้าอี้รอบโต๊ะไม่ว่างเปล่าอย่างที่คิดแต่เต็มไปด้วยเงาคนที่นั่งนิ่งเงียบและมองเขาเหมือนกำลังประเมินสินค้าดวงตาแต่ละคู่ไม่แสดงอารมณ์มีเพียงความคาดหวังที่กดทับอากาศให้หนักอึ้งบนผนังด้านหลังปรากฏข้อมูลไหลผ่านเป็นเส้นยาวตัวเลขชื่อบริษัทรัฐบาลและบุคคลสำคัญเชื่อมโยงกันราวใยแมงมุมนาทีไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดระบบที่เชื่อมต่อกับเขาก่อนหน้านี้ทำให้บางอย่างซึมเข้ามาเองโดยไม่ต้องแปลความรู้สึกเหมือนมองภาพจากที่สูงเห็นทั้งเมืองในครั้งเดียว ชายชราที่เคยเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างไม่อยู่แล้วเก้าอี้ของเขาว่างเปล่า แต่ไม่มีใครกล้าขยับไปนั่งแทนสายตาหลายคู่หันมาหาที โดยพร้อมเพรียงราวกับคำสั่งที่ไม่ได้พูดออกมาตามกฎเสียงหนึ่งดังขึ้นจากเงามืดผู้สืบทอดต้องยืนยันการรับตำแหน่งแผ่นกระจกใสเลื่อนออกจากโต๊ะเผยอุปกรณ์ขนาดเล็กที่มีเข็มบางเฉียบและเซ็นเซอร์เรืองแสงนาทีจ้องมันนิ่งมือที่เคยสั่น เมื่อไม่กี่วันก่อนกลับนิ่งอย่างประหลาดเขาไม่รู้ว่าความสงบนั้นมาจากการยอมรับหรือจากการถูกบีบให้ไม่มีทางเลือกเขาวางฝ่ามือลงบนกระจกแสงเปลี่ยนสีทันทีเสียงยืนยันดังเบาๆข้อมูลบนผนังเคลื่อนไหวเร็วขึ้นชื่อบางชื่อดับลงบางชื่อสว่างขึ้นเหมือนถูกเลือกหรือถูกลบภาพเหตุการณ์ต่างๆปรากฏต่อหน้าเขาการประชุมลับในประเทศที่เขาไม่เคยไปการตัดสินใจทางเศรษฐกิจที่ทำให้คนนับล้านตกงานคำสั่งสั้นๆที่ทำให้ใครบางคนหายไปจากโลกนาทีรับรู้ทั้งหมดเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดาทั้งที่เมื่อไม่กี่วันก่อนเขายังย่างข้าวจากถังขยะอำนาจไม่ใช่ของขวัญเสียงเดิมพูดมันคือภาระนาทีละสายตาจากจอมองเงาคนรอบโต๊ะแล้วผมต้องทำอะไรไม่มีคำตอบในทันทีความเงียบยืดออกเหมือนทดสอบความอดทนสุดท้ายข้อมูลชุดหนึ่งถูกดันขึ้นมาเป็นชื่อบริษัทข้ามชาติตัวเลขสีแดงกระพริบแรงผิดปกติตัดสินใจเสียงนั้นกล่าวถ้าปล่อยไว้เมืองหนึ่งจะล่มสลายถ้าแทรกแซงประเทศหนึ่งจะเสียเสถียรภาพนาทีรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่ใช่ทางกายภาพมันคือความจริงที่ว่าไม่ว่าทางไหนก็มีคนเจ็บเขาหลับตาลงภาพแม่ผุดขึ้นมาเสียงที่เคยสั่งให้เขาอย่าเชื่อใครง่ายๆซ้อนทับกับภาพเงามืดที่เคลื่อนไหวไม่หยุดมือของเขาขยับไปบนโต๊ะเลื่อนข้อมูลเล็กน้อยเส้นหนึ่งเปลี่ยนทิศตัวเลขชะลอลงเสียงหายใจของใครบางคนรอบโต๊ะเปลี่ยนไปแม้พยายามซ่อนบันทึกการตัดสินใจแล้วระบบประกาศนาทีลืมตาขึ้นโลกไม่ได้ถล่มลงมาในทันทีไม่มีเสียงโห่ร้องหรือปรบมือมีเพียงการทำงานของเครื่องจักรที่เดินหน้าต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเริ่มเข้าใจว่าที่นี่ไม่มีคำว่าชนะ หรือแพ้มีแค่ผลลัพธ์และราคาที่ต้องจ่ายหลังการประชุมเงาคนค่อยๆลุกขึ้นและหายไปทีละคนไม่มีการจับมือไม่มีคำแสดงความยินดีนาทีถูกทิ้งให้อยู่ลำพังกับผนังที่ยังคงฉายข้อมูลไม่รู้จบสัญลักษณ์ดวงตาแห่งเงาปรากฏชัดตรงหน้าเขาเดินเข้าไปใกล้กระจกมองเงาสะท้อนของตัวเอง เด็กชายยากจนในภาพนั้นยังอยู่แต่ถูกซ้อนทับด้วยบางอย่างที่หนักกว่าดวงตาของเขามองลึกขึ้นเหมือนกำลังคำนวณสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ประตูด้านหลังเปิดออกชายชุดสูทคนหนึ่งยืนรอโลกภายนอกจะไม่มีวันรู้จักคุณในแบบนี้เขาพูดแต่ทุกการตัดสินใจของคุณจะกำหนดชีวิตพวกเขานาทีพยักหน้าเบาๆก้าวเดินออกจากห้องแสงไฟด้านหน้าสาดเข้ามาเงาของเขายาวเหยียดไปตามพื้นหินอ่อนเชื่อมต่อกับเงาอื่นๆที่ซ้อนทับกันอยู่ก่อนแล้ว